สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ เราก็อยู่ที่ ผีป่าช้า ผีป่าช้าอันฝรั่งพี่น้อง แต่ว่าบ่เป็นตาย้านดอก งามงามเข้ามา มาเบิ่งนำกันพี่น้องสิพามาทัวร์ หลุมศพ ของโอป้านะคะ หลุมศพของโอป้าอ้วนที่เพิ่น จากโลกนี้ไปหว่างเร็วๆนี้นะคะ ซึ่งก็บ่โดนดอกนะคะก่อนกุ้ง จะมานะคะบ่กี่อาทิตย์เนาะ ก็เพิ่นก็ได้เสียไปนะคะ ก็เลย สิมายามเพิ่น อยู่ผีป่าช้าพี่น้อง อะ ยายสิพามา
เจ้าเหยียบเทิงหลุมเนี่ย
จักหม้องใดอั่นเหยียบได้บ่ได้
อันนี้คือฝังเพิ่นฝังไว้ทางล่างแม่นบ่
โอป้าอ้วน
โอ้ยมีตาคุ้มครองเด้อปกปักรักษาเด้อ
นี่เด็กนี่
นี่โอป้าเห็นบ่นี่ อูเวอร์ชิบุระเห็นบ่ อิหยังนั่นแม่เทียน
เฮียน
โอ้ยน้องจะตดจุศพ
โอ๊ย หลานก็ได้
น้องตดน้ำหอมผี
นี่มา
น้ำหอมผีออกมา
นี่ละโอปา
จากน้อง
เพิ่นก็ฝังลงนี่ล่ะนะคะ
เหม็นอีหลี
เป็น บริเวณ แม่บ้านจั่งอั่นจั่งงามงามจั่งซั้นเขาเจ้าซื้ออีกจั่งหนึ่งบ่
เขาเจ้าเป็นกาแพงแพงคนรวยเขาเจ้ามีเงินมีคนดูแล
อ๋อ
โอ้
ผู้ใดทุกมื้อทุกเช้าเขาเจ้าสิมาหดน้ำดอกไม้ดอกไม้มาปลูกเขาเจ้ามีคนดูแลอันนี้เขาเจ้าบ่ให้ไผเบิ่ง
นี่ศพผู้หญิงอยู่ไส
คือเอามาฝังแล้วก็ให้แล้วเพียงแต่มีชื่อกาบหิน เท่านั้นล่ะบ่ได้มีหยังหลาย
ยายครับ
ลาง
ศพผู้หญิง
คนก็บ่มีเนาะ
เขาบ่ทันได้เอามาใส่
ยายครับศพ
เขาสั่งแล้วของพอเขาก็ได้มาได้นี่
ยาย
มันบ่ได้ง่ายๆปานใดเด้
ยายครับศพผู้หญิงอยู่ไส
มีผู้หญิงผู้ชายเลี้ยงกันไปเลยแล้วแต่บ่มีผู้
เขาฝัง เขาฝังจั่งใดครับเนี่ย
ผีป่าช้าบ้านเพิ่นบ่คือผีป่าช้าบ้านเราดอกพี่น้อง ก็ เพิ่นสิแยกนะคะถ้าผู้มีเงินแหน่เนาะค่ะก็สิหลุมงามแหน่พี่น้องเพิ่น คนก็สิมีคนมาดูแลมาเบิ่งมีดอกมงดอกไม้เห็นบ่คนก็เข้ามา มันบ่เป็นตาย้าน เบิ่งแหน่ล่ะเรือนคนก็ติดเบิ่งแหน่ ติดอยู่นำหมู่นี่ก็มีแต่เรือนคน บ่เป็นตาย้านจักเม็ดบ่คือบ้านเรายังอีคืออีขี้อยู่เนาะ
แม่นๆบ่ได้ครับฝังคนหมดเด้อ
อันนี้แม่นเบิด
บ่ได้เผาเนาะเพิ่นฝัง
บ่เขาเจ้าบ่เผาค่ะ คือมีแต่ฝังเอาลงเอาใส่โลงไม้งามงามเพิ่นก็ฝังลง แล้วก็สิมีเขียนชื่อนะคะ เนาะ ผู้ที่มีสตังค์หน่อยมีเงินหน่อยก็จะสวยนะคะ แต่ว่าถ้าใครแบบแม่น
มีเงินหลายพู้นแหล้วบ่มีเงิน
ถ้าผู้ใดมีเงินหน่อยก็ต้องส่ำนี้นะคะ
อันนี้ก็ต้องจองเดะนี่ นี่ต้องจอง
แล้วแต่
ฮัลโหล
เบิ่งแหน่ล่ะเนาะ บ่แม่นจัดแบบ
มันจัดสวนโลด
เด้เพิ่นเฮ็ดเห็นบ่น่ะเพิ่นเอามาวางมาหยังคือกระทงนี่นะ
อันนี้ต้องจองนะครับ ผู้ใดสิตายมันตายเอาไปถิ่มเลยนะครับ ต้องจองก่อนนะ
เห็นบ่
นี่
อยู่คนเดียวกัน
หือ ผู้หนึ่งอยู่เทิงๆผู้หนึ่งข้างล่างสิบ่ครับ
ปู่เราตายก่อนแล้วก็อยู่ล่างย่าเราตายรุ่นเราก็อยู่ข้าง
อ๋อ
โอ
บน
้
อันนี้คนเขาเจ้ามีเงินบ่แม่นถูกๆเด้นี่
คันคิดเป็นเงินไทยประมาณจักบาทครับเนี่ย
โอ้ยเป็นเท่าไรแสน
โอ้แค่เนี้ยนะครับ
บางแน่เป็นหินนี่หินแกะสลักจังซี่น่ะ
เป็นแสนแม่นบ่ครับ
เขาเจ้าเฮ็ดเป็นลวดลายมีคนจ้างคนมาเฮ็ดให้พุ่นโอ้ยบ่ธรรมดา
พู้นล่ะเนาะมีคนมาจัดดอกมงดอกไม้
เขาเจ้ามีเงิน ดอกไม้ผู้ยั่งก็เฮ็ดให้ลูกเมีย
รดน้ำ
ง่ายครับ
คือลูกเต้าลูกหลาน
ถึงเป็นสัตว์ตอมคนตาย
ผึ้งมันติดต่อ
มันตอม
ดอกอันนี้งามเนาะ
ง่ายครับมันตอมคนตาย
สีม่วงๆขาวนี่บ่
ขออนุญาตถ่ายนะครบ
เพิ่นอัยู่ทางใต้พู้นดูบ่เห็นดอก
อันนี้คือสองคนเนาะโคมเมอร์
เป็นตระกูลเขาเจ้าผัว
ผัวเมียเขาเจ้าเป็นฟา
อื
เมีย
มิเลีย
เป็น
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 ครอบครัวฝังนำกัน
ฟามิเลียผู้ใดตายก็
ครอบครัวฝังนำกัน
ครอบครัวก็ฝังนำกัน
ประมาณจักแสนเนี่ย
แต่ก็ต้องเสียเงินเลยซื้อได้นี่
นั่นแหละครับประมาณจักแสนจั่งซี้
โอ้ยจักแล้วแม่ประมาณบ่ได้แล้วแต่ไผสิเอาไล่ได้แพงได้บ่แพงหินแพง
เหรอ
มันบ่คือกัน
ก็สิคือเรือนนี่ล่ะ เรือนหลังนี้จักล้านเรือนหลังนี้จักแสน
มีคนดูแลได้นี่
อืม
จั่งซี้เนาะ
มีคนดูแลได้พี่แห้งหลายมาเบิ่งดิ
พู้นน่ะ
เอามาเบิ่งหยังได้มาเบิ่งหลุมศพ
เบิ่งตัวนี้แฮ่งคักแม่เนาะ นี่ผู้นี้คือสิแบบมีเงินหลายแรง เพิ่นใหญ่กว่าหมู่หวา
นี่ๆๆนี่ก็แม่นแม่นบ่ล่ะ
คือฟามิเลียเลย
อันนี้เป็นตระกูลเลยเออ
อ๋อนี่ซื้อเป็นครอบครัว ซื้อเป็นครอบครัวไว้
เป็นครอบครัว
บางทีอันปราสาทใหญ่ๆนี่ใกล้สิเต็มแล้วเหลือหย่อนมาแค่นี้
อืม
มันไม่ได้ใกล้เด้คุณยางลงไปหมดบ่แม่นน้อยๆเด้
อันนี้ป่าช้าฝรั่ง
เอ๊ะจังซี่เต็มบ่ได้นี่เจ้าบ่ได้เอาไว้เด้
เข้าใจจั่งซี้ เออ อันนี้เขาเจ้าก็มาไต่เทียนให้ก็มี
คนดูแลอยู่นี่เขาเจ้าเฮ็ด
เทียนโอ้
ดูแล
อืม
บักหลายอย่าไปเด้ลูก
นี่บ่ พ่อใหญ่นี่บ่
บ่แม่นดอกนี่
บ่แล้วพ่อใหญ่นี่เราอาจสิมาหาลูกหาเมียเรามาเฮ็ดนำ
เออว่าสิมาหาลูกหาเมีย
เมียนำลูก
อันนี้ต้องเป็นคนมีเงิน มีเงินมากครับ
มาตัดหญ้าตัดยุงเนาะ
ทำความสะอาด
ทำสะอาด โอ๊ยพู้น
ลงให้ตอนนี้
ดอกมงดอกไม้เขาเจ้าเฮ็ดดีดี บ่คือบ้านเราเดะเนาะ
ไปบ้าน
บ้านบ้าทากจะอัน เฮ็ดอื้อคืออยู่
หลอน
จนหลอน
ว่าล่าท้าผีนี่เขามาย่างเล่นซื่อๆ
รกว่าซั้น อันนี้มันเป็นสวนสาธารณะเว้ย
เขาบ่มีผู้ใหญ่ใหญ่แม่มืดๆแม่ก็มาผู้เดียว
จักว่าเป็นตาย้านแหน่เพิ่น
ฝรั่งก็บ่มักหลอกคนเขาเจ้า
นี่เห็นบ่นี่เป็นหิน แบบ
บักลาซี่ตรงมาตรงมันยังขี่จักรยานมานี่ไปหาหมู่มัน
แบบคลาสสิก
เดทุบนั่นเดทุบผีหัวขาด ทุบผีหัวขาดไปใส่ครับย่า
บ่มีเด้
นี่ก็แม่นเลย
นี่ก็แม่น
คืออยู่ผู้เดียว
แล้วแต่
นี่มานี่ตามมาหารถเฮาลูก
ไปเฮาโอเคค่ะพี่น้องค่ะพามาเบิ่งนะคะ บรรยากาศนิดๆหน่อยๆเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะเด้อค่ะบ่ได้อันสิมาลบหลู่เพิ่นดอกเนาะพี่น้องเนาะก็อยากให้พี่น้องได้เห็นซื่อๆนะคะ ว่าบรรยากาศที่ภาษาบ้านเพิ่นกับบ้านเฮามันเป็นจังได
นี่เวลา6 โมงกว่า
ค่ะตอนนี้6 โมงได้นี่
เจ้าเผานี่
เอ้า
เผา
เผา เผาก็มีบ่แม่
เออซุ่มเผาแล้วมาฝังนี่เนาะ
เอาแตะกระดูกมาฝัง
เผาก็มี
เผา
หนูว่าแม่นบ่มีเผา
เผา
โอเค
โอเคค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ